สวัสดีครับ เอิดสายจกนะครับวันนี้พามาดู รถขุดซันเวิร์ดนะครับ ขุดดินใส่ดำ
โทรเป็นโปลิโอป่ะครับ
รถ <laughs> รถเป็นปาริโอครับเฒ่าแก่ขับครับ
โทรเป็นโปลิโอ
<laughs> เฒ่าแก่เฒ่าแก่ขับครับอยากลองครับ อยากลองว่าแรงแค่ไหนอ่ะ อ้าวรบกันแล้วครับ มาดูครับรบกันแล้วครับนี่ <laughs> นั่นรบกันแล้วครับ โอ้ย นี่มาดูครับ ดูครับรบกันแล้วครับนี่สมัยผมเด็กๆก็เคยรบเหมือนกันนะ เอา ดำมาหลายคันแล้วครับ รถดำมาหลายคันแล้วครับ เลย ไปแล้ว เอามาดูแบบยาวๆเลยครับ สามชาติ <laughs> เซนิกเกอร์ นิกกี้สายฮาครับ ช่อง YouTube ครับ ก็จะดูย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ วิ่งใกล้ๆครับ ขุดไปได้เยอะเลยครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ อีกประมาณ ห้าหกวันนะ น่าจะหมดชั้นบนครับ นี่ ยกมือส่งสัญญาณครับให้ไปครับ นี่นะครับ ตาดำคอยครับ วิ่งใกล้ๆครับ เจอฟุตโซครับเจ้ายักษ์เขียวครับ เดอะฮักครับ คันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ต้องเอารถไถมาปรับครับ ให้พื้นที่เรียบๆครับจะได้วิ่งคล่องๆหน่อยครับ ใส่ไม่เยอะนะครับดิน ฟ้ามืดมาแล้วครับ สงสัยฝนจะตก อ้าวสงสัยวิ่งใกล้ๆครับ มาอีกแล้วครับนิกกี้ครับ ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยครับ นี่เฒ่าแก่ครับเองเลยครับ เนี่ยมายางเลย สุดยอดครับ ไปแป๊บๆครับกลับมาอีกแล้วครับสายวิ่ง เทใกล้ๆตรงนี้แหละครับ ประมาณ ร้อยกว่าเมตรครับ นี่ขุดอยู่สองที่นะครับ ฝั่งโน้นเจ้าซันเวิร์ดเหมือนกันครับขุดแก้มลิงขนาดเล็กครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันตกหมู่บ้านครับ หมู่บ้านเดียวกันครับ อันนี้เรารับงานได้สามจุดครับ อีกจุดหนึ่ง คือแบ่งคิวให้เขาทำครับ สองจุดทำเองครับ เฉพาะบ้าน